กอดแม่ไหมยอด
พี่ปีเตอร์เชิญค่ะ
เคลียร์ไปก่อนเลย
ชื่อ
อยู่ในรู้ของ เดี๋ยว
หยุดแล้วขาอ่อนอ่ะ
แบตมันตกอ่ะ
เฮดเลยครับ
เป็น slate
Action
ครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะเป็น slate
ได้จ๋าพอดีกล้องเขาแพนมาจากทางอื่น ตอนนึก
scene 64 cut 1 take 1 slate
เลยให้พี่
รอนานหน่อยนะน้องวันนี้ฝนมันตกนะ
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะ สบายมาก จุ้ย
พี่จะเปลี่ยนเป็นรูปมะม่วงแทนนะ
ชมพู่
ชมพู่อารยา
เอาทุเรียนดีกว่า
รถเมล์เข้าเฟรม
ดูมันอยู่ระหว่างเขาคุยกันเฮ้ยคาร์บอนทั้งคันเลยนะอย่างเงี้ย
มีแล้วเหรอ
รอแล้วสี่เค้ก
ถ่ายมาเนี่ย อุ้ยท้าลงท้าผู้หญิง ใจแล้วแบบ
ก็ไปรับของมาเขา
แอร์คลิปอยู่ นี่ไง
ไปแล้วเนี่ยไปแล้วเห็นแล้ว
สอน
เฮ้ย มึงสองคนไม่เข้าเล่นข้าวบ่ายวะ
เงียบนะครับ เงียบนะครับ เทปนะครับ
จูน พี่ออยชวนแทนกินข้าวด้วยแหละโคตรเจ๋งเลยอะ
นี่เรื่องของใครอ่ะ
สี่นะคะกาแฟเย็นสี่
นิดนึง
แล้วตอนนี้กระดูกมันก็ไปติดอยู่ในคอแล้ว
Action.
นี่เลยพี่
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอามานี่ พอแล้วเลิกเล่นเลิกเล่นก่อน
เลิกเล่นนะ แทน
เฮ้ย
มาอย่างเงี้ยโยกมาโยกมา
ทำไมไม่ไปอ่ะ
ไม่ไปอ่ะเอานะคะ3 4โดนตี ต้องเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองนะคะเรามาดูกันในชีตค่ะว่าค่าจ้างแรงงานตอนนี้
มันมีเสียงขยิบตาเข้ากล้อง
ตาเป็นกา
จูน พี่ออน ขอบคุณนะที่สั่งมาดูอะ
อ๋อพี่ออนเป็นลูกพี่ลูกน้องเราเอง เรียนอยู่คณะเรานี่แหละ เป็นลูกพี่ลูกน้องเราเอง อยู่คณะเราเนี่ยแหละ กับพี่ไม่รู้เมื่อกี้
หนาช่วง timing เดี๋ยวสิจูนจูน ยังพูดไม่จบไม่ได้
อ๋อ
เนี่ยจูนครับเดี๋ยวหนูจะมาตากตรงข้างนี้เองหนูมาอยู่ตรงนี้เลย ก็ยังลุ้นๆอยู่ พี่ออนบอกว่าที่เราเรียนอะไรดีนี่แม่ง
โอเค
ให้มันมี timing ให้เขาเล่นให้เขาหน้าให้เขาที่ตัดให้ตัดได้หน่อย นิดหนึ่ง
นานแล้ว
แทนควรจะรู้ได้แล้วนะว่าตัวเองต้องการอะไรอยากทำอะไร ไม่งั้นแทนก็จะเป็นคนที่โลเลไม่มั่นใจอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
จูน
มือกระแทกปั้งนั่นหน่อย
ไม่พูด ไม่ร้าย
เดี๋ยวขอยืม มือกับ ล่างนิด คิดคู่นี้ แล้วก็
ไม่ใช่ รูปนิดนึงรูปไหนดี รูปนี้น่ารักดี วันนั้น
จะมีเหลือบมองไหมพี่เฮ้ยเฮ้ยหันหลังเมื่อกี้ได้แล้ว
นี่ฮะแต่ว่าแต่ตอนช่วงต้นเราจากเสื้อไปจานอะไรเงี้ยได้ป่ะ
เอาว่า
คิวครับ
ซีน11 cut 4 take 2 in slate จ้า
แล้วก็ผมว่าพูดไม่ต้องบอก จะไปกรุงเทพจะไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ธรรมดาแน่เลยแต่ว่า เฮ้ยอย่ามาต้องมีอะไรบอกมาบอกมา ใช่ใช่พาไป
น่าจะปรึกษาผมก่อน มันก็รู้ว่ายังไงผมก็พร้อมจะช่วยมัดอยู่แล้ว มัดจะขายที่เสียจิวเหรอครับ
บอกแล้วไงว่าไม่ใช่แฟน
จ้ะไม่ใช่ก็ไม่ใช่
แม่เดินตามเลย
เนี่ยจริงๆแล้วสุดท้ายพี่อยากให้มันทะเลาะกัน
เชิญพี่น้อยเกล็ด
คือขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นแล้วขึ้นมาตั้งแต่ไอ้นู้นแล้วไล่ระดับมาได้เลยฮะ คือหนึ่งเนี่ยกับออนนะฮะ ดูงานทั้งวันทั้งคืนเลยพี่ผมโทรไปไม่รับเลยเนี่ยคือหนึ่งดอกแล้วพอสองดอกอันที่สองระยะสองก็คือมาถึงตรงที่บอกว่า
เรื่องแฟน
ไม่ใช่แฟนผมบอกแล้วไม่ใช่แฟน
ผมบอกแล้วไงไม่ใช่แฟน
แล้วพอถึงตรงนี้ก็ต้องขึ้นไปอีกนะ ขึ้นไปแบบปี๊ดเลยปี๊ดเลยตรงเนี้ยปี๊ดเลยไม่งั้นแม่ไม่ตบหรอก
สองพี่
ไม่ว่าผมจะทำยังไง ผมก็ทำให้แม่พอใจไม่ได้หรอก ผมไม่มีวันเป็นคนพิเศษอย่างพ่อได้แน่ๆ ไร่นี้เป็นความฝันของพ่อไม่ใช่เหรอ ไอ้สิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นความฝันของแม่จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่ สิ่งที่ อยู่ในความฝันของคนที่ตายไปแล้วกันแน่แม่
ครับ
ครับครับไปรถได้ครับ
เป็นไงบ้างพี่
เช็คไปแบ็คนะครับทิชชู่
ซีน82 cut 5 take 5
ได้ครับ
งานเรื่องอะไรครับ
งานครับอันนี้ปกติเด็กตีสเลด
นู่นอาจารย์อยู่นู้น
ตี93A คัด2เทค1ตี
มันคิดจะขายไร่นี้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ทำใจที่มันเคยมี มันค่อยๆหายไปจนหมด แต่อย่าห่วงเลยนะท่าน ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหน มันก็จะเข้มแข็ง จะไม่รอ
แม่ ขอโทษ ขอโทษครับ
บ้านสลับ
ทุกวัน
ทุกวันสุดท้าย
แล้วแต่พี่ ต่อย
จูนจูนมาด้วย
ทำไมเหงื่อท่วมอย่างเงี้ยอย่าบอกนะว่านี่ขี่มาจากกรุงเทพเหรอ
ก็ปั่นมาแล้วอ่ะ ไป
5 โมง
5 โมง
5 โมง
ทำอะไร ทำอะไร
ทอดกล้วยไง
สุดแล้วพี่ ไฟมันยังเป็นลองดูนะ
ครับ
ในน้ำไงแทน แต่ถ้าเกิดว่าเราจะลง ยังต้องเข้าลงเลย
สอง ปุ๊บ
ขึ้นครับรถจักรยานกลับขึ้นไปครับ
ไอ้เกี่ยวอีกซีกหนึ่ง
พี่เบียร์ไปทั้งเชือก
ยังไงว่าน้ำขวดใส่ไหม
น้ำขวดใส่ไหม
มาต่อครับ มาต่อครับต่อไปอีกหน่อย
ลุง F11
ช่วยบิดกล้องให้เห็นนิดนึงนะ
ถูกต้องฮะ
ถ่ายรูปด้านนี้ด้านนี้
ถูกต้อง
แทน เพราะว่าแถวนี้ดีอ่ะ เดี๋ยวจอดถ่ายรูปหน่อยดีกว่า
ไม่ใช่พี่
นี่
ไม่เอาไม่เอา
รองเท้า
เดี๋ยวเรียกมาให้ครับอ่ะ
1 3 4
เดี๋ยวนะสักครู่เดียว
1 3 4
ถ่ายรูปหนึ่งนะโอเคครับ1 2
เอาไว้หลังเสาก็ได้หลังเสา
กล้องครับกล้องใครรับก็ได้หน่อย
Action
กำลังจะเริ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวอ๋อเหรอเดี๋ยวนั่น
เคลื่อนไปเคลื่อนมานะเราก็
ขออีกทีได้ไหมครับ
คัดครับ
คัดครับ
ครับครับ
ง่ายมากเลยอ่ะ ใช่
เหมือนที่กำลังสีป่ะ
ผ่านไปแล้วครับซีนที่กังวล
หมดแล้ว
โอ้
พร้อมนะครับไฮจีซึ
เรือติดมันเรือ
สาหร่ายมากกว่าอันเนี้ย เนี่ยมันจะเพ้นตรงเนี้ยแหละ
อ่ะความลง
ก็มีครับ หนึ่งสองสาม
ใช่ค่ะ
ไฮจีซึ โอเค